เห็นเงาในตาฉันไหม
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีคอนเทนต์ที่แบบว่าหลายๆคนชอบถามแม่หมอเนาะชื่อคอนเทนต์ว่าคนที่เรานึกถึงเนี่ยเขาแอบส่อง Facebook หรือ IG หรือ TikTok เราไหมนะคะตั้งจิตอธิษฐานนะคะตั้งจิตอธิษฐานแล้วหลับตา ลืมตาค่ะเลือกกองที่1 2 3ค่ะ เลือกกองที่1 2 3ค่ะถ้าเลือกเสร็จแล้วนะคะก่อนที่เราจะไปเฉลยนะคะฝากกดติดตามแม่หมอดูโอเล็กด้วยนะจ๊ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดหัวใจและคนไหนได้ไพ่กองไหนและเฉลยแล้วนะคะคอมเมนต์บอกแม่ด้วยแม่อยากรู้แม่อยากสารแหน่นะคะโอเคนะคะและที่สำคัญคนไหนอยากดูดวงส่วนตัวกับแม่โอเล็กนะคะ ราคาที่69 3คำถามแบบพิมพ์69 3คำถามแบบพิมพ์นะคะแล้วก็99 5คำถามแบบคุยคอ99 5คำถามแบบคุยคอกับแม่โอเล็กนะคะนั้นเรามาเฉลยกันดีกว่ามาดูกองที่1กันเนาะวิตื่นเต้นน่ะคนที่เรานึกถึงเขาแอบส่องเราไหมนะกองที่1นะคะกองที่1นะคะถามว่าแอบส่องเราไหมค่ะ ถามว่าแอบส่องเราไหมแอบส่องค่ะตอนนี้เขาแอบส่องเราอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่แอบส่องก็แอบส่องเราอยู่นะคะแต่ด้วยความที่ตอนนี้เขายังไม่สามารถกลับมาคบเราได้นะคะแค่สารแนแค่อยากรู้อยากเห็นนะคะคิดถึงแหละดูออกนะคะแต่ว่าตัวเขาเองอ่ะก็ยังไม่สามารถกลับมาคบเราได้นะคะแต่เขากับอีนั่นหรือไอ้นั่นนะคะเริ่มทะเลาะกันแล้วเริ่มไม่มีความรักต่อกันแล้วนะจ๊ะมาดูกองที่2ค่ะ เขาแอบส่องเราไหมคนที่เราคิดถึงนะคะ คิดถึงหรือนึกถึงนี่แหละค่ะอุ๊ยคนนี้ส่องอย่างแรงค่ะส่องมากๆค่ะส่องเราจริงๆค่ะมาทะเลาะกับมือที่3แล้วนะคะส่องเราค่ะอยากรู้ว่าเราเป็นยังไงอยากรู้ชีวิตเราแหละสารแหน่แหละนะคะก็คือส่องค่ะคิดถึงและดูออกนะคะมากองที่3นะคะ คนที่เรานึกถึงอะเขาส่องเราไหม อุ๊ยอุ๊ย บอกเลยอันเนี้ย <chuckles> เขาส่องแล้วเขาอยากกลับมาด้วยดีใจด้วยนะตอนเนี้ยเขาเริ่มจะหยุดและไม่อยากคบกับอีนั่นและไม่อยากคบกับไอ้นั่นและนะคะเขาเตรียมตัวหยุดและอันนี้เตรียมตัวแล้วนะคะเตรียมตัวจะทักเรามาแล้วดีใจกับกองที่3ด้วยว่าเขาเตรียมตัวจะทักเรามานะแต่เขาอะอุบไว้ก่อนที่ยังไม่ทักเพราะเขาจะต้องให้แน่ใจก่อนว่าเขาจะต้องจบกับคนนั้นแล้วจริงๆเขาถึงจะกลับมาเขาไม่อยากทำให้เราเสียใจอีกดีใจค่ะทั้ง3กองด้วยนะคะยินดีด้วยนะคะคนไหนได้กองไหนบอกแม่ด้วยนะส่วนคนไหนอยากดูดวงส่วนตัวนะคะกดที่โปรไฟล์ตรงนี้ค่ะกดที่โปรไฟล์นะคะ2ทีลิงก์ไลน์อยู่ที่ใต้โปรไฟล์นะทุกคนแม่โอเล็กนะคะรออยู่บ๊ายบาย